สวัสดีครับผมแอปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีส่งงานหน้าไม้ยิงปลาหนึ่งลำนะครับ ผมได้ ลงคลิปไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทั้งคลิปของการ test ก่อนที่จะ เก็บงานนะครับ แล้วก็มีการประกอบ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ครับก็จะ test ก่อนส่งงาน เดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าจะมารับเองนะครับ มีลูกค้า จาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นลูกค้าที่ซื้องานกันอยู่ประจำนะครับ ก็ตัวนี้เป็นลำที่สองที่สามแล้วประมาณนี้ครับก็สเปคงานของตัวนี้นะครับ ก็จะชี้แจงในในคลิปนี้อีกทีหนึ่งก็คือ เป็นงานหน้าไม้ยิงปลาแบบมีศูนย์เล็งที่เรียกว่าปืนศูนย์นะครับ ก็แต่ว่ามีความพิเศษตรงเป็นไฮบริดระหว่าง ปกติปืนศูนย์เนี่ย จะเป็นปีกค้างคาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีก roller แล้วเป็น roller แบบ super roller ด้วยนะครับ ตัวนี้ช่วงชักจะอยู่แค่ ห้าสิบห้าเซนนะครับ แต่ผมใส่ไกย่นให้นะครับ ลูกจะล็อกลึก เพราะฉะนั้นก็ช่วงชักจริงๆของเขาก็คือประมาณ ห้าสิบเก้า เซนนะครับ แล้วก็ทิ้งปลายไว้ สี่สิบ เซน ปีก super roller ตัวนี้กว้าง ห้าสิบ เซนนะครับ เดี๋ยวจะลองยิง test ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ แล้วก็มี มีเพิ่มเติมนะครับ มีนะอยากดูว่าระบบ safe เนี่ยเป็นยังไง ถ้าขึ้นยางแล้วเหนียวจะลั่นไหม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่า เช็คเลยทั้งหมดเลยนะครับ เต็มระบบ อันนี้ให้ดูงานก่อนนะครับ ให้ดูความละเอียดของงานใกล้ๆเนาะ ตัวนี้มิติของการต่องานนะครับ เห็นไหม ให้กล้องแพนดูนะครับ งานที่ผมเข้างานต่องานไว้ทุกลำนะครับ จะมีความสนิทปานีตทุกลำนะครับ จะไม่มีการอุดขี้เลื่อยเลย จะต่อสนิทมากๆนะครับ อันนี้ให้ดูจุดของการ ต่อไม้ นะครับ จุดที่ท้ายแล้วก็จุดที่คอนี่นะครับ ก็ยังมีความปานีตเหมือนกันทั้งสองจุดนะครับ แม้แต่การ แกะฝังครอบไกนะครับ ครอบไกดามคอนี้ ในวงการช่างจะรู้นะครับ ว่าถ้าเป็นดามคอนี้จะฝังยากที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาครอบไกทุกตัวนะครับ แล้วก็ความเป็นระเบียบในการฝังหัวน็อตครับ ความสนิทของการเข้างานนะครับ กระโจมงานนะครับ เข้ากระโหลกสนิทหมดเลยนะครับ ก็แม้แต่ปีกนี่นะครับ ก็เข้าสนิทหมดเลยนะครับ ดูให้หูดูด้านหัวกับ ด้านล่างนี้ครับ สนิทหมดเลย เดี๋ยวจะลองยิง test ดูนะครับ ก็จะไม่ได้ test ดูอะไรมากมายนะครับ ก็จะดูเช็คกลุ่มกระสุนเช็ค safe ว่าปืนใช้งานปกติ เพราะว่าผมยิง เช็คไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการเก็บงานเนี่ยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเช็คไม่ไกลมาก ยิงที่ขวดเนี่ยครับ ระยะไม่เกินสิบเมตร เดี๋ยวจะเช็คดูว่า ลูกยิงปกติดีหรือเปล่านะครับ ผม จะตั้ง ศูนย์เล็งไว้ที่ล็อกแรกนะครับ ล็อกต่ำสุดเนาะ ถ้าจะยิงไกลกว่านี้ก็ยกขึ้นไปนะครับ เขาก็จะเผื่อกระสุนตกไกลขึ้น อันนี้ใกล้ๆ
เช็ค safe เช็ค safe ด้วยตอกแตกตอกแตกด้วย
ตัวนี้นะครับ เข้า safe ไว้แล้วนะครับ ไม่ลั่นนะครับ เหนียวให้ฟังนะครับมันจะไม่ค่อยมีเสียงนะเพราะว่า ผมเข้า safe ไว้ค่อนข้างจะตึงนะครับค่อนข้างจะสนิท ไกแทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะระหว่างไกกับ safe แทบจะไม่มี gap เลยเดี๋ยวผมจะเช็ค เมื่อขึ้นยางนะครับ เดี๋ยวปลด safe นะครับเหนียวลั่นนะครับ ใส่ลูกง่ายนะครับเข้า safe ไม่ลั่นขึ้นยางให้ดูก่อนนะครับ ยางก็ยางใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหนียวเต็มพิกัดแล้วนะครับไม่มีเสียงก๊อกแก๊กนะครับเพราะว่าเขาขึ้นยางแล้วก็จะไม่มีเสียงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับเขย่าด้วยนะครับ ถ้า safe ไม่ดีลั่นไปแล้วนะครับ ก็เรื่อง safe นี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ปลดก็เข้าได้เหมือนเดิมเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเช็คไปที่ ตรงจุดสีเอ่อตรงสติกเกอร์สีแดงๆของขวดน้ำนะครับจะยิงเช็คว่าศูนย์เขาปกติดีทุกอย่างหรือเปล่าอันนี้ safe เข้าซ้ายนะครับแต่ว่าผมยิงจากขวา ดูความแรงนะครับลูก
อืมแรง
สายไปกองอยู่นู่น <laughs> ไปกองเลยเพราะว่าเช็คด้วยยางสองเส้นนะครับแล้วก็ อันนี้ให้ดูปีกนะครับปีกได้มาตรฐานนะครับยิงยางไม่กระเด็นหลุดนะครับ ถ้าไปยิงแล้วยางกระเด็นหลุดเนี่ยเหตุผลเดียวเลยคือยางเส้นในหย่อนนะครับ ถ้าตัดพอดีพอดีอย่างเงี้ยก็ยิงยังไงก็ไม่หลุดครับก็จะอยู่ตรงนี้เลย
ตัดในเท่าไหร่คะนอกเท่าไหร่ตัวนี้
ก็สเปคถ้ามันแล้วแต่ช่วงชักด้วยนะครับแต่ถ้าสเปคตัวเนี้ยก็ผมตัดในไว้สิบ สิบเจ็ดเซนกว่าๆครับ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ข้างนอก ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ก็ช่วงชักไม่มาก จริงๆข้างในของของสเปคเนี้ยครับในตัดได้อยู่ประมาณสิบห้าก็ได้ครับแล้วก็นอกยี่สิบก็ได้อันนี้คือตึงๆหน่อย แต่ถ้าแบบไม่เครียดมากก็สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ก็เดี๋ยวให้ไปดูนะครับว่า นี่ดูนะครับว่าศูนย์ ทำมาแข็งแรงนะครับผมเอาศูนย์แขวนไว้เลยนะครับ ดูว่าความแรงของเขานะครับ พอยิงไม่ไกลมากก็เลยเชือกไปกองอยู่นู่นนะครับ เป็น เป็นกระโปะเลย นี่นะครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับกลางขวดเลยนะครับ ก็ที่ยิงนะครับไม่ได้ยิงเช็คเรื่องความยากความง่ายไม่ได้ดูความท้าทายอะไรนะครับแต่ผมต้องการยิงเช็คดูว่าหน้าไม้ยิงปลาของผม ปกติดีหรือเปล่านะครับในเรื่องของ safety แล้วก็ ศูนย์เล็ง ฉะนั้นก็ยิงประมาณนี้ก็รู้แล้วครับว่าใช้แน่ยิ้ม
ไอ้อ้วน
ประมาณนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า safe ทำงานปกติศูนย์เล็งตรงปกตินะครับยิ้มเนี่ยนะครับ ก็ เช็คหน้าไม้นี่นะครับถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าใกล้ๆตรง ไกลๆยังไงก็ตรงนะครับ ก็ไกลๆก็ยังได้เห็นเยอะด้วยเพราะมือเราจะสั่นน้อย นี่นะครับเข้ากลางลำนะครับออกกลางลำ แล้วก็ความแรงของกระสุนเนี่ยออกไปแรงมาก ก็ตอนตอนใช้งานจริงถ้ายิงไม่ไกลมากก็น่าจะได้ยิงแค่เส้นเดียวครับดูแล้วเพราะ หน้าไม้ค่อนข้างจะแรงอยู่ ก็สรุปว่าลำนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงสำหรับ ท่านไหนที่สนใจหน้าไม้สไตล์แบบนี้นะครับ ในตรงนี้ถึงนี้ก่อน สำหรับท่านไหนที่สนใจหน้าไม้สไตล์แบบนี้นะครับอ่ะตอนดูแดดเนี่ยนะครับขนาดอยู่กับแดดสียังเข้มเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับลำนี้ ก็ท่านไหนที่สนใจหน้าไม้สไตล์แบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับงานที่รับทำอยู่ก็มีครอบคลุมทุกงานที่เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับเน้นนะครับถ้าเป็นหน้าไม้ยิงปลานี่ได้ทุกชนิดเลยก็สั่งมาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ